หนึ่ง
กับผมนักเรียนนายร้อยณัฐภัทร มงคล ชั้นปีที่สาม ตอนวทสอง เอสสามครับ วันนี้ผมจะออกคำสั่งยุทธการในการตั้งรับของหมวดปืนเล็กนะครับ สถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึกข้าศึกเป็นส่วนหนึ่งของกรมยวที่สองสองสองมีกำลังประมาณหนึ่งกองร้อยเพิ่มเติม เคลื่อนที่รุกมาทางทิศใต้มุ่งสู่บ้านท่ามะปรางและบ้านห้วยน้อย เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ข้าศึกสามารถเพิ่มเติมกำลังได้เก้าหมวดปืนเล็กภายในสี่ชั่วโมง จากบ้านหนองคล้าบ้านหนองผาบ้านมะขามป้อมใหญ่พิกัด คิว อาร์ สองหนึ่งศูนย์สอง สิ่งบอกเหตุแสดงว่าข้าศึกพยายามที่จะทำการเข้ายึดพื้นที่อำเภอแก่งคอยต่อไป กำลังฝ่ายเรา เจตนารมณ์ของผบชก พันลหนึ่งศูนย์หนึ่งต้องการเอาชนะการรุกของข้าศึกโดยตรึงข้าศึกในพื้นที่โดยโจมตีด้วยการยิง เล็งตรงประสานกับการยิงเล็งจำลองและเครื่องกีดขวางทำลายจุดศูนย์ดุลด้วยอาวุธทุกชนิดที่มีและร้องขอการยิงสนับสนุนจากหน่วยเหนือเมื่ออำนาจการรบของฝ่ายเราเป็นรองข้าศึก ด้วยการตีโต้ตอบ หากโอกาสเอื้ออำนวยผลลัพธ์ที่ต้องการคือ ข้าศึก หมดสิ้นความพยายามในการรุกต่อฝ่ายเราโดยสิ้นเชิงชกพันลหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งรับใน หนึ่งสี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกหก ตั้งแต่บ้านไร่พิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ถึงบ้านเขาดินพิกัด คิว อาร์ สองสองเก้าแปด เพื่อเอาชนะการรุกของข้าศึกให้หมดสิ้นในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งตั้งรับใน สิบสี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกหกตั้งแต่บริเวณพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้า ถึงพิกัด คิว อาร์ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เพื่อเอาชนะการรุกของข้าศึกในเขตพื้นที่รับผิดชอบ หมวดปืนเล็กที่สองตั้งรับใน สิบสี่ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกหก ยึดรักษาภูมิประเทศและเส้นทางตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สองศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี่ ถึงพิกัด คิว อาร์ สองหนึ่งสามเก้าเก้าเจ็ด เอาชนะการเข้าตีของข้าศึกในเขต ความรับผิดชอบ หมวดปืนเล็กที่สามตั้งรับใน สิบสี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกหก ยึดรักษาภูมิประเทศและเส้นทางตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เอาชนะการเข้าตีของข้าศึกในเขตพื้นที่รับผิดชอบ หมวดคหกสิบ ชล เข้าที่ตั้งยิงที่บริเวณพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สี่ มอบฉากการยิงให้หมวดปืนเล็กที่หนึ่ง จำนวนสองฉากการยิง หมวดปืนเล็กที่สองจำนวนหนึ่งฉากการยิง หมวดปืนเล็กที่สามจำนวนหนึ่งฉากการยิง หมู่ปืนโจมตีในขั้นต้นเข้าที่ตั้งยิงในพื้นที่หมวดปืนเล็กที่สามและอยู่ในความ ควบคุมของกองร้อย หมู่ช่างโจมตีอยู่ในความควบคุมของกองร้อย กองหนุน ติดตามทกหลักและรอคำสั่ง หน่วยสมทบและหน่วยแยก การจัดเฉพาะกิจ ภารกิจของหมวดปืนเล็ก ของเรานะครับที่หนึ่งของเราตั้งรับใน สิบสี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกหก ยึดรักษาภูมิประเทศและเส้นทางตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึงพิกัด คิว อาร์ สองศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี่ เพื่อเอาชนะการเข้าตีของข้าศึกในเขต เป็นความรับผิดชอบหลักของย่านกลาง การปฏิบัติแนวความคิดในการปฏิบัติเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาผบ.ร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งต้องการเอาชนะการรุก ของข้าศึกโดยใช้การประสานเล็งตรงและยิงสนับสนุนของอาวุธเล็งจำลองประกอบกับการวางเครื่องกีดขวางในพื้นที่ทำลายจุดศูนย์กลาง ดุลของข้าศึกเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลต่อการตีโต้ตอบของฝ่ายเราต่อไป ผลลัพธ์ที่ต้องการคือข้าศึกหมดความพยายามในการรุกต่อฝ่ายเราและทำลายข้าศึกด้วยอาวุธ ที่มีหากโอกาสเอื้ออำนวยผบ.หมวดปืนเล็กที่หนึ่งเจตนารมณ์คือของผมเองนะครับ ทำลายข้าศึก ทำลายจุดศูนย์ดุลของข้าศึกผลลัพธ์คือข้าศึกหมดความพยายามในการรุกต่อฝ่ายเรา และทำลายข้าศึกด้วยอาวุธที่มี หาก โอกาสเอื้ออำนวยครับ กลยุทธ์ของหมวดปืนเล็กที่หนึ่งของเรา หมวดปืนเล็กที่หนึ่งของเราตั้งรับ หน้าแนวสิ่งกีดขวางโดยวางกำลังสามหมู่เคียงกันครับ การยิงลำดับความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนคหกสิบให้แก่หมู่หนึ่ง สอง สามตามลำดับไม่ทำการลบ หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งนะครับ ตั้งรับใน สิบสี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหก ยึดรักษาภูมิประเทศและเส้นทางตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สองศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ถึงพิกัด คิว อาร์ สองศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี่ ครับบริเวณนี้ครับ เพื่อเป็นความพยายามความพยายามหลักอยู่ย่านกลางครับ ตั้งรับใน สิบสี่ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกหก ยึดรักษาภูมิประเทศและเส้นทางตั้งแต่ พิกัด คิว อาร์ สองศูนย์แปดศูนย์สี่สี่ ถึงพิกัด คิว อาร์ สองหนึ่งสามเก้าเก้าเจ็ด นะครับบริเวณนี้ถึงบริเวณนี้นะครับ เป็นความพยายามสนับสนุนด้านปีกขวา หมู่ปืนเล็กที่สามตั้งรับใน สิบสี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกหก ยึดรักษาภูมิประเทศและเส้นทางตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึงบริเวณพิกัด คิว อาร์ สองศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์ เป็นความพยายามสนับสนุนทางด้านปีกซ้ายครับบริเวณนี้ หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่สองเพื่อสนับสนุนการยิงของทั้งสามหมู่ คจตถตั้งรับในพื้นที่ของ หมู่สามเพื่อป้องกันการลำเลียงส่งกำลังสนับสนุนและรถถังข้าศึก คำแนะนำในการโดยสาร หมวดปืนเล็กของเรา ในพื้นที่ตั้งรับหน้า กอไก่ ทุกหน่วย ให้เคลื่อนย้ายกำลังเข้าดัดแปลงพื้นที่ไม่ช้ากว่า สิบสาม ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ไก่ควายหกหก ให้จัดและประสานมาตรการในการระมัดระวังข้าศึก แนว ขอนพล เตรียมการช่วยเหลือส่วน รวป ในการถอนผ่านในเขต ลำดับความเร่งด่วนในการดัดแปลงที่มั่น ถากถางพื้นที่ยิง ดัดแปลงหลุมที่ตั้ง จัดทำคูติดต่อ แล้ววาง เครื่องกีดขวาง ให้ทุกหน่วยระมัดระวังในการใช้เสียงและแสง ในการเคลื่อนที่ ให้ทุกหน่วยทำการรายงานทันทีเมื่อตรวจพบข้าศึก การช่วยรบ ทั่วไป ขบวนสัมภาระของกองร้อยตั้งแต่ ตั้งอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้า คือบริเวณนี้ครับ ขบวนสัมภาระของกองพันตั้งอยู่บ้านหนองสองห้องบริเวณพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดสามเก้าเจ็ดแปด บริเวณนี้ครับ ขบวนสัมภาระของกองร้อยอยู่ในความควบคุมของกองพันบริเวณ คิว อาร์ หนึ่งแปดห้าเก้าเจ็ดเก้า ครับบริเวณนี้ อาวุธยุทโธปกรณ์และการบริการ สปหนึ่ง ทหารรับประทานอาหารร้อนตามวงรอบเสบียงและการสะสมเสบียง ตามพิกัดที่กองร้อยในหนึ่งวัน สปห้า อัตรากระสุนที่ใช้พ่วง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กคหกหก กระสุนปืนเล็กตาม อัตราจัดมูลฐาน คแปดเอ็ด เจ็ดสิบนัดต่อกระบอกต่อวัน คหกสิบ หกสิบนัดต่อกระบอกต่อวัน การส่งกลับสายแพทย์และการรักษาพยาบาล ส่งกลับยังใช้พื้นที่พื้นดินเป็นหลัก ที่พยาบาลของกองร้อยตั้งแต่ที่ขบวนสัมภาระของกองร้อย การจัดกำลังพลทุกหน่วยสรุปยอดกำลังพลประจำวันส่งถึงทกทก่อน ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทุกวัน จดหมายเหตุจะจ่ายให้ถึงตัวผู้รับโดยเร็วที่สุด การเสนอขอเหรียญกล้าหาญให้ผู้มีสิทธิ์หลังการปฏิบัติแล้วภายในเจ็ดวัน กิจกรรมพลเรือนห้ามทำลายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎรโดยเด็ดขาด การบัญชาและการติดต่อสื่อสารการบัญชาทกร้อยตั้งอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ศูนย์ห้า บริเวณนี้ครับ ทุกหน่วยรายงานที่ตั้งทกทุกครั้งเมื่อมีการเปลี่ยนย้าย การสื่อสารนปสและนสป ปัจจุบันมีผลบังคับใช้ สอง สัญญาณการยิงป้องกันขั้นสุดท้ายพลุแดงสองช่อ มีใครสงสัยอะไรหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีผมขอจบ การออกคำสั่งเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ